สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่ารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี กรกฎในเดือนสิงหาคมพ.ศ. 2566 เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ไพ่ใบนี้ครับผมได้ The Fool แล้วก็ไพ่ใบที่2เนี่ยก็ ใบเนี้ยเป็นการทำนาย5 เดือนก่อนที่จะถึงเดือนสิงหาคมโดยประมาณนะครับผมและส่วนไพ่ใบที่2เป็นการทำนายเดือนสิงหาคมไพ่ใบที่3ก็เป็นการทำนายอนาคตถัดจากเดือนสิงหาคม ก็ ใบนี้เนี่ยผมจะ3ใบเนี่ยผมทำนาย พื้นดวงรวมไปด้วยเลยนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม ใบนี้ผมจะบอกว่า The Fool เป็นไพ่ที่ บ่งบอกถึง การผจญภัย บ่งบอกถึงการผจญภัย มันหมายถึงไพ่ The Fool เนี่ยผมจะบอกว่าราศี กรกฎจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ชอบผจญภัย ผจญภัยยังไงผมจะบอกว่าบางที มีไอเดียสร้างสรรค์ มีไอเดียที่พลิกแพลงใช้กฎแรงดึงดูด ชอบที่จะจินตนาการอย่างประเจิดประเจ้อ ผมจะบอกว่าเอาอะไรมาให้กฎแรงดึงเอาอะไรมาให้ราศีกรกฎทำเดี๋ยวก็ทำได้หมดแหละ นะครับผมเป็นคนที่ชอบท้าทายชอบการลงมือทำ ผมจะบอกว่าบางทีนะเรื่องเรียน เอามาให้กฎราศีเอามาให้ราศีกรกฎทำนะเช่นสมมติมีโจทย์คณิตเต็มไปหมดเลยโจทย์คณิตแบบ สมการ square root อะไรยังไงเอามาให้ราศีกรกฎยากที่เขาจะทำสำเร็จ เพราะว่าเขาไม่ชอบแบบนี้เขาไม่ชอบใช้สมองซีกซ้าย เขาชอบใช้สมองซีกขวาเรื่องของศิลปะ นี่คือราศีกรกฎแล้วคนที่ชอบใช้สมองซีกขวาเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดได้ยินคำว่าผจญภัย มักจะตื่นเต้น มักจะแบบโอ้โหอะดรีนาลีนพุ่งพล่าน เช่น แฟนตาซีคำนี้จะเหมาะกับราศีกรกฎมากแต่เราไม่ได้ไปแฟนตาซีแบบสมัย โจรสลัดอะไรยังไงซะหน่อย คำว่าแฟนตาซีในที่นี้เราเรียกว่าปูก็ได้ปูเหมือนราศีกรกฎอันนี้หลายคนคงงงว่าปูในที่นี้หมายถึงปูที่ เดินดุกดิกดุกดิกอยู่ท่ามกลางท้องทะเลท้องทะเลนี่มันมีอะไรลึกลับอยู่เยอะแยะแต่ว่าปูเนี่ยมันเดินท่ามกลางท้องทะเลแล้วก็มีอะไรนะกลางคืนก็มีโลมากระโดดขึ้นมามันจินตนาการถึงอะไรที่สวยงามผมจะว่าความจริงผู้ชายจริงๆมันจะบอกว่าหมายถึงว่า dangerous ถ้าลักษณะของผู้ชายนะคือ dangerous ท่องผจญภัยเรื่องต่างๆมันหมายถึงผู้ชายมากกว่าแต่ความจริงนะ จินตนาการเรื่องการผจญภัยจริงๆผู้หญิงอะมากกว่าผู้ชายนะครับผม และโดยเฉพาะสมัยนี้ด้วยเพราะว่าความจริงไม่มีใครหรอก ที่สมัยนี้จะไปประจนภัยแดนจรัสแบบอะไรต่างๆอย่างเงี้ย มันคือการประจนภัยในเชิงของโลกจิตวิญญาณ นะครับผมผู้หญิงมันจะมีเยอะกว่าผู้ชายอยู่แล้วเช่นการคิดฝันการวาดลวดลายในฝันประจนภัยเนี่ยแหละคือไพ่เดอะฟูลมันมักจะเกิดกับผู้หญิงมากกว่าผู้ชายก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะแต่ผู้หญิงจะจินตนาการเรื่องการผจญภัยได้เยอะกว่าผู้ชาย นะครับผมจินตนาการแบบนู่นนี่นั่นนะ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าในเชิงศิลป์ ในเชิงเรื่องของการใช้จินตนาการหรือสมองซีกขวา ราศีกรกฎ อาจจะเป็นเบอร์ต้นๆของ12ราศี เลยก็ได้ถ้าคนที่จินตนาการเก่งผมจะบอกว่า ประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่จินตนาการไม่เก่ง คืออะไรก็อย่างเช่นว่า ผมจะบอกว่าทุกอย่างบนโลกนี้จะสำเร็จด้วยการจินตนาการทั้งหมดแต่ผมจะบอกว่าการจินตนาการถ้าจินตนาการไม่ดีก็จบเหได้เช่นกันสมมติว่า คุณ เขาบอกว่าธุรกิจแบบนี้ดีคุณจินตนาการบอกว่ามันจะดีจริงว่ามันจะหลอกฉันเหรอวะแล้วคุณจินตนาการภาพว่าธุรกิจดิ่งลงเหวเลยนั่นคือจินตนาการไม่ดีทุกอย่างของคุณคงเป็นไปตามที่คุณจินตนาการแน่นอน คุณบอกว่าอ้าวเป็นไปได้ไงแค่จินตนาการก็เลวร้ายแล้วเหรอ จริงครับ จินตนาการจะก่อให้เกิดคำพูด ในเชิงลบแล้วก็ต่อมาก็จะเกิดการกระทำแต่ถ้าสมมติจินตนาการดีก็จะเกิดสิ่งที่ดีขึ้นตาม เนี่ยจึงบอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ใครพูดก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็นชื่อไอน์สไตน์นี่แหละ เพราะมันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณ และถามว่าราศีกรกฎเนี่ยเก่งเรื่องจิตวิญญาณเป็นที่หนึ่ง และผมจะบอกว่าเนี่ยไพ่ The Fool The Fool นี่คือ ความคิดที่ผมจะบอกว่าบางทีนะถ้าราศีกรกฎทำงานเป็นพนักงานประจำกับทำงานธุรกิจส่วนตัวออกมา ตั้งตนเป็นอาจารย์ตั้งตนเป็น ไม่ต้องถึงตั้งตนเป็นอาจารย์หรอกคือทำธุรกิจส่วนตัวแบบที่เขาชอบที่เขารักหรือไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้ เป็นแค่แม่บ้านธรรมดาสำหรับผู้หญิงหรือบางคนก็ช่วยสนับสนุนส่งเสริมสามีหรือบางคนทำอะไร เก็งกำไรขายที่ดินซื้อขายที่ดินหรือบางคนก็ซื้อขายทอง ลงทุนในหุ้น ดีไม่ดีดีกว่าพนักงานประจำอีกสำหรับราศีกรกฎเห็นไหมไพ่นี้คือความหมายจริงๆของไพ่ The Fool คือทำในสิ่งที่รักทำในสิ่งที่ชอบ แล้วทุกอย่างจะดีเองแม้ว่าจะต้องเจอเหวแบบนี้ก็ตามและข้างหน้าเป็นเหวเขาก็ยังก้าวต่อไปบางทีผู้ชายคนนี้ที่กำลังเดินไปเนี่ยเขายังคิดว่าข้างหน้าเป็นเหวเขายังคิดว่าเขาจะลอยเรืออยู่เหนือเหวเลยก็ได้แต่ผมจะบอกว่าข้างหน้าเป็นอย่างไรฉันไม่รู้ฉันคิดว่าฉันจะบินได้ มันหมายถึงความศรัทธาบางทีจะบอกว่าราศีกรกฎจะสามารถประสบความสำเร็จได้เพราะมูเตลู ก็คือเรื่องขององค์เทพเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเช่นเคยมีประสบการณ์เรื่องแปลกๆในเรื่องขององค์เทพเรื่องของเทวาลัยเรื่องของเกี่ยวกับ ผมจะบอกบางอย่างว่าราศีกรกฎเนี่ยมีเรื่องเซนส์ที่ดีมาก จึงบอกว่าเก็งกำไรหุ้น เก็งกำไรที่ดิน เก็งกำไรพวกนี้มักจะได้ โดยเฉพาะเรื่องของ การเสี่ยงโชค เรื่องหวยหุ้นอะไรพวกนี้ มักจะได้นะครับผมสำหรับราศีกรกฎ นะครับผม เพราะมีองค์เทวาลัย เราเรียกแบบนี้นะ องค์เทวาลัยหรือองค์เทพมาเกี่ยวข้องกับตัวเองนะครับผม และ 3-5 เดือนที่ก่อนที่จะถึงเดือน สิงหาคมมันเกิดอะไร ผมจะว่าบางที ทำตามใจอิสระ ทำตามที่หัวใจเรียกร้องแล้วจะดี เพราะว่าบางทีตัวคุณเนี่ย อาจจะไพ่ใบนี้คือไพ่ว่างงาน บางคนเท่านั้นนะอาจจะถูกรีไทร์ออกจากงาน หรือว่าบางคนอยากจะทำสิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝัน หรือบางคนอาจจะ คิดว่าช่วงนี้เรื่อยๆ สำหรับ5 เดือนที่ผ่านมา แต่ผมจะบอกว่าบางคนต้องไปเริ่มอะไรใหม่ๆด้วยซ้ำนะ เพราะไพ่ใบที่2เดือนสิงหาคมเนี่ย คุณคิดอยากจะไปทำอะไรบางอย่างที่ ไม่นะไพ่ใบนี้คือโซซัสโซเซมาเลย ก็คือแบบว่าอยากจะทำอะไรบางอย่าง บางคนจึงถ้าเป็นพนักงานประจำอยู่จึงถึงกับคิดถึงขั้นออกจากงานบางคน แต่ว่าไพ่ใบนี้ถ้าเกิดไม่ใช่พนักงานประจำหรือเป็นเจ้าของอยู่ส่วนตัวทำไง มันเป็นถึงช่วงเปลี่ยนยุคแล้ว บางคนก็อาจจะคิดอยากทำอะไรใหม่ริลองอะไรใหม่ๆก็ได้ อยากทำอะไรประเจิดประเจ้ออยากทำอะไรใหม่ๆ ไพ่ใบนี้จึงเห็นไหมช่วงเดือนสิงหาคมมันช่วงเวลาแห่งการทำ บางคนอยากไปทำอะไรออนไลน์ บางคนอยากจะไปทำอะไรที่ อย่างเช่นบางคนอยากไป สานฝันน่ะ อย่างเช่นบางคนไม่เคยเป็นอันนี้สมมุตินะ อาจจะไม่ใช่ทุกคน เช่นสมมติบางคนไม่เคยเป็นนักร้อง เปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆ บางคนจะมีอย่างอื่น ไม่เคยเป็นนักร้อง อยากจะไปลง YouTube ว่ะ ไปเป็นนักร้อง สุดท้ายก็อยากทำอัลบั้มตัวเองสักอัลบั้มหนึ่ง เห็นไหม อันนี้แต่ไม่ใช่ทุกคนมันจะประสบความสำเร็จไง ก็คืออยากไปเป็นนักร้องใน YouTube หรืออยากออก TikTok ก็เห็นไหม ไป ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน อายุ 60 อายุ 50 อายุ 40 บางคนก็บอกว่าถ้าเป็นคนที่คิดในแง่ร้ายก็จะบอกว่ามันจะเป็นไปได้เหรอวะ แต่ว่าราศีกรกฎไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับราศีกรกฎอย่างริชาร์ดเบลเลอร์นะครับผม เจ้าของ Virgin เอ้ยมันชื่ออะไร Virgin นะใช่ไหม เนี่ยแหละก็คิดจะ สร้างแบรนด์แต่เขาเป็นคนที่ชอบผจญภัย แต่เป็นเจ้าของอะไรสักอย่างเดี๋ยวอันนี้ขอข้ามไว้ก่อน คือผมจะบอกว่า ไพ่ใบนี้คือการเริ่มต้นที่ดี การเริ่มต้นในเชิงที่สร้างสรรค์นะครับผมการเริ่มต้นในเชิงที่สร้างสรรค์เพราะฉะนั้นบางทีการที่คุณอยากจะออกไปเริ่มต้นทำอะไรบางอย่าง หรือว่าเริ่มต้นในทางที่ไม่มีอะไรเลยหรือไปเริ่มต้นกิจการอะไรแล้วแต่จะเป็นนักร้องเป็นอะไรแล้วแต่ มันจะเกิดในทางที่ดี และอย่างหนึ่งคือเริ่มต้นจากที่ที่ไม่มีอะไรเลยอาจจะ เจ๊งก็ได้หรืออาจจะรุ่งก็ได้แต่ยังดีกว่าที่คุณไม่ได้ทำตามฝันหรือว่าอะไรยังไงแต่ว่าคุณปลูกขึ้นมา สร้าง ไม้เท้าขึ้นมาแล้วก็มีผลิดอกออกไปคือมันมีโอกาสเกิด แต่ใครที่ จำเป็นจริงๆอ่ะบางทีมันจะได้โอกาสเริ่มต้นใหม่เช่นสมมติถูกรีไทร์ออกจากงานต้องไปเริ่มต้นใหม่จริงๆหรืออยากจะลองอะไรใหม่ๆแต่ต้องมีทุนก่อนหรือว่ายังไงยังไง มันอาจจะได้โอกาสเริ่มต้นใหม่ แล้วก็สานฝันในทางที่ตัวเองไม่เคยทำมาก่อน คือได้เริ่มต้นใหม่อ่ะมันมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ในราศีกรกฎนะครับผม ส่วนไพ่ใบสุดท้ายได้ดาบ ผมจะบอกว่าอนาคตถัดจากเดือน สิงหามันชัดเจนเลยว่าตัวคุณจะต้องมีโอกาสตัดสินใจอะไรบางอย่างที่สำคัญสำหรับราศีกรกฎนะครับผม สำคัญแค่ไหน ผมจะว่าดูไพ่ใบแรก The Fool พเนจร ก็คือหมายถึงว่าอยากทำตามฝัน แล้วไพ่ใบที่สองคือสร้างฝันสร้างฝันคือเริ่มต้นจากบางคนอาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้ แต่ผมจะว่าอาจจะมีทุนมาก่อนนะไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรเลยคืออาจจะมีทุนมาก่อนจากการที่ทำงานมาหรือว่าอะไรยังไงแต่ว่าไปเริ่มต้นใหม่ในที่ที่ไม่มีอะไรเลยในที่ที่ มัน ไม่ใช่ทางของคุณอะไอ้ไม่ใช่พื้นที่ของคุณแต่มันอาจจะเกิดเป็นดอกขึ้นมาเป็นไม้อะไรต่างๆที่มันเป็นพืชมีผลเพราะว่า โลกเดี๋ยวนี้นี่ขอพูดอธิบายเหตุผลนะเดี๋ยวเผื่อบางคนอยากได้เหตุผล โลกเดี๋ยวนี้มันเป็นโลก ที่มี AI มี โซเชียล มีการใช้ เทคโนโลยีระดับเนี้ยอะไรก็ทำมันง่ายไปหมดแล้ว ขอแค่คุณทำอย่างถูกวิธีแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ passion แค่นี้เองครับ อันนี้พอเข้าใจเห็นภาพ สุดท้ายก็ตัดสินใจว่าจะเอาไงไปทางซ้ายหรือทางขวาแค่นี้เองครับ จบไปแล้วสำหรับดวงชะตาคนเกิดราศีกรกฎในเดือน แต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะ ในเดือน สิงหาคมพ.ศ. 2566ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะว่าไม่จำเป็นจะต้องไปเป็นนักร้องไม่จำเป็นต้องไปทำธุรกิจอย่างเดียวยังมีอีกหลายอาชีพที่ว่าทำให้คุณได้เริ่มต้นคุณจะเป็นนักลงทุนในหุ้นก็ได้คุณจะซื้อขายทองคำก็ได้ เก็งกำไรที่ดินก็ได้ หรือแม้กระทั่งที่ไปขายต้นไม้ก็ได้ ไป ผจญภัยในโลกใบนี้ ถ่ายนู่นถ่ายนั่น แล้วก็ทำกำไรจากมันก็ได้ อันนี้มีหลายอาชีพ ถามว่าทำยังไง อันนี้ก็ความจริงเดี๋ยวนี้ ถ้าคุณยิ่งอายุน้อยเท่าไหร่คุณยิ่งได้เปรียบ เพราะว่าคนที่อายุน้อยมีสิทธิ์ที่จะ ก็คือทำโซเชียลเก่งกว่าคนอายุมากว่างั้นเถอะ แต่คนอายุมากก็สามารถเรียนรู้ได้เช่นกัน แต่คนอายุน้อยถ้าเกิดอายุมากขึ้น ก็ยิ่งมีสิทธิ์เรียนรู้อะไรได้มากขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่าเขามีสมองที่ ยังเปิดโล่งได้มากกว่า ผมจึงบอกว่ามันต่างกันนะครับผม แต่คนที่ยากที่สุดในการที่จะประสบความสำเร็จคือ ต่อให้อายุน้อยหรืออายุมากนะ คนที่ปิดสมองแบบปิดอย่างนี้แล้ว ปิดประตูดังปึ้งเลย จบ แค่นี้แหละที่ผมจะพูด ใครต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush256 ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ID tharush256 หรือจะเป็น Line OA ช่องทางสำรองนะครับผม วิธีการดูกับผมดูผ่านทาง speakerphone โทรไลน์โทรสดๆผ่านทางโทรไลน์นะครับผมก็มีอะไรก็ speakerphone สดๆผ่านทางโทรไลน์กับผม ก็ดูส่วนตัวผ่านทางโทรไลน์ก็ ผมดูเต็มที่ผ่านทางโทรไลน์ให้ก็ นะครับผมก็มีอะไรก็ speakerphone สดๆนะครับผมก็ลายมือพี่ซีวิธีการดูก็ส่งลายมือส่งไพ่ยิปซีส่งลายมือมานะครับ ถ้าเป็นดูลายมือไพ่ยิปซีก็ไม่ต้องส่งอะไรมา ก็ ดูผ่านทางโทรไลน์เลยนะครับผมก็ดูรายละเอียดยังไงหรือยังไงก็ผ่านทางโทรไลน์ไอ้ก็ ทักมานะครับผมเวลาทักเข้ามาเนี่ยส่งสติกเกอร์หรือส่งอะไรทักมาก่อน ผมจะได้รู้ว่าคุณมีจุดประสงค์ยังไงนะครับหรือว่าต้องการดูหรือยังไง ถ้าเกิด add มาเฉยๆแล้วไม่ทำอะไรเลยเนี่ยผมก็ไม่รับเป็นเพื่อนนะครับผมเพราะผมไม่รู้จุดประสงค์คุณคุณแค่ add มาเฉยๆผมก็ไม่รู้นะครับผม ก็ เวลาดูเนี่ยผมรับแค่จำกัด3คนต่อวัน ถ้าเกินกว่า3คนจำกัดต่อวันเนี่ยผมขอปัดคิวเป็นวันอื่น ก็อาจจะเป็นวันหน้า หรือว่าจะเป็นอีกนานเลย หรือว่าจะเป็นสัปดาห์แล้วแต่คิวนะครับผมก็แต่ถ้าเกิดใครที่ได้เลย หรือผมมีโอกาสหรือผมมีเวลาหรือว่านัดคิวแล้วนัดให้มันแน่นอนหรือยังไง ถ้าไม่แน่นอนหรือยังไงเนี่ยผมจะ ถ้าได้คิวเลยปุ๊บหรือยังไงเนี่ยผมจะโทรศัพท์ไปหาคุณเลย ด้วยการโทรไลน์นะถ้าคุณเป็นผู้โชคดีแล้วการโทรไลน์ไปผมถ้าเป็นผู้โชคดีนะครับผมได้รับการโทรไลน์จากผมก็ถือว่าคุณเป็นผู้โชคดีไปเลยนะครับผมได้รับการโทรไลน์จากผมทันที ส่วนมีวิธีหนึ่งเดี๋ยว ส่วนใหญ่นะครับผมการที่ คนจะมาหาผมเนี่ยทาง VIP จะเป็นสัดส่วนมากที่เป็นคนที่โด่งดังมีชื่อเสียงใหญ่โต แล้วก็ เป็นเจ้าของ ธุรกิจใหญ่เป็นแขกจากต่างประเทศ ซึ่งเป็นแขกที่มีอิทธิพลระดับประเทศในประเทศของเขานะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะครับผมในต่างประเทศ แล้วก็ เป็น CEO เลยต่างๆ ก็มาดูกับผมมากมาย เพราะทำไม เพราะว่าเขาเหล่านั้น trust ในตัวผม เขาจึงมาดูกับผมนะครับผม และถ้าถามว่าคนที่ trust ในตัวผมเนี่ย ชีวิตส่วนใหญ่เขาก็มีความเจริญในก้าวหน้าในชีวิตมาก ดูกับผมแล้วชีวิตต้องพัฒนาขึ้นไปในทางที่ดีขึ้นนะครับผม ไม่มากก็น้อยนะครับผม เคยมีคนหนึ่งนะครับผมมาดูกับผม เขาได้รายได้เดือนหนึ่งหลักล้านนะครับผม ได้รายได้เดือนหนึ่งหลักล้าน เขามีปัญหาเรื่องคดีความแต่ไม่พูดชื่อก็ไม่เป็นไรนะ มีปัญหาเรื่องคดีความใหญ่โตก็ เกี่ยวกับ เรื่องฟ้องร้องกันนะก็หลักล้านหลักล้านหลายสิบล้านด้วย น่าจะเกือบ100 ล้านนะ ก็ผมก็คุยไปคุยมาแล้วก็ train ให้เขาแล้วก็ ดูดวงให้เขาว่าทำยังไงทำยังไงก็ไกด์ให้เขาไปเขาก็ชนะคดีนะครับผมก็ถือว่าตอนนั้นเขาก็ให้ feedback ผมมาเยอะแล้วก็ประกาศไปให้หลายคนรู้นะครับผมก็ตอนนั้น แต่เขาอย่างหนึ่งที่เขามีอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าคือ trust ในตัวผมเขาจึง เนี่ยก็ประมาณเนี่ยเขาก็ จึงสามารถชนะคดีได้นะครับผมและหลายคนที่มีปัญหาในชีวิตก็ ประมาณนี้เหมือนกันก็คือเขาก็ trust ในตัวผมนี่คือสิ่งสำคัญ มีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานนะครับผมก็อย่างที่บอกไปว่าคนหลายคนที่ประสบสำเร็จเนี่ยส่วนใหญ่มันได้ train กันตรงๆอ่ะหรือถ้าใครที่ไม่สะดวกก็ออนไลน์ก่อนได้นะครับผม แต่ว่าที่สำนักงานมีแบบ VIP กับแบบธรรมดา VIP เป็นอย่างไรก็ส่ง ทักมาหาได้นะครับผมว่าใครต้องการแบบ VIP ก็ ขอรายละเอียดได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นแบบ ออนไลน์หรือว่าจะเป็นแบบธรรมดาที่สำนักงาน ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆฝากกดติดตามกด subscribe ให้ผม เยอะๆนะครับผม แล้วก็ฝากกดกระดิ่งไม่พลาดคลิปใหม่ๆข่าวสารใหม่ๆนะครับผมวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ